สวัสดีค่ะวันนี้คุกช่องปีใหม่ซ่า Channel นะคะ วันนี้เราจะมา รีวิวของในกระเป๋ากัน ทุกคนเออมีคนนึงเออเนี่ยขอมานะ เอองั้นเราจะแกะกันเลย โอ้ยมันแกะยากใช้มือเดียวเพราะว่า ไม่อยากไปหยิบขาตั้งกล้อง เงินเริ่มจากเงินก่อน มาล้วงต่อ แล้วก็มีปากกา มีปากกานะคะ ถ้าพูด มีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วย มีเงินมีปากกาแล้วก็มีกรรไกรตัดเล็บนะคะทุกคน แล้วก็กิ๊บ กิ๊บดำไปผมนะคะ ไม่มีแล้วนอกจากเป็นเหรียญเดี๋ยวเอาเหรียญให้ดูนะคะ ไม่รู้คลิปนี้จะยาวหรือเปล่า ไม่รู้หมดยังนะคะ นี่ค่ะเหรียญมีเหรียญสิบเหรียญบาทนะแล้วก็เหรียญห้า โอเค นี่ก็ค้นหมดกระเป๋าแล้วสำหรับวันนี้ใครที่ขอมาให้ค้นกระเป๋านะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ <coughs> สำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องลาไปก่อนนะคะอยากให้ปีใหม่ทำอะไรคอมเมนต์มาค่ะ